ทีเด็ดบอลสปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ไอดีแบบโคตรเสียเรียกพ่อ แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสเดจุนก็จะพาไปพบกับคู่เด็ดระหว่างสเปอร์พบกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาที สเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอล โดยเจ้าบ้านสเปอร์ผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าค่อนข้างดูแผ่วลงมาพอสมควรเลยครับ เพราะเกมในลีกสี่เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยมาได้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอล ผลงานของพวกเขานั้นต้องบอกว่าเริ่มที่จะกลับมาอยู่ในฟอร์มเก่งได้แบบเต็มตัวแล้วครับ เพราะเกมในลีกสี่เกมหลังสุด พวกเขาชนะรวดมาทั้งสี่นัดเลยครับ ทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอาร์เซนอลจะบุกมาเก็บสามแต้มได้นั้นมองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่าครับ ป๋าจุนซือจุนฟันธงและเชียร์อาร์เซนอลมีโอกาสชนะมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมแอดไลน์ไปได้ที่ แอท เอส พี พี แปด และกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ